สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมเต็มใจ Channel อยู่ในตอนนี้นะครับ มื้อนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ การ ปลูกผักชีนะครับหว่านผักชีนะครับ เป็นการเพาะ จากเมล็ดนะครับ ซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ ซื้อมาจากตลาดนัด ก็3ซอง10 บาทนะครับ มาลองเบิ่งนะครับ อันที่เห็นอยู่ข้างหน้านั่นเป็นผักบุ้งนะครับผักบุ้งผมก็ ซื้อจากตลาดนัดคือกันครับ ก็ปรากฏว่าอัตราการงอกดีนะครับ ประทับใจผมก็เลยซื้อผักชีมา ปลูกเบิ่งนะครับ เบิ่งว่าจักมื้อมันจะงอกนะครับ ผมเพิ่งเฮ็ดไปเมื่อวัน พุธที่ผ่านมานี่เองนะครับ นี่แหละครับมีผักชีลาวนะครับ แล้วก็ ผักชีหอมนะครับ หรือผักหอมป้อมนะครับหว่านแล้วก็ เราก็เอาคาด กวาดกลบจักหน่อยนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าตอนเฮ็ดแปลงนั้นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ พุ่น มี ผู้มาให้กำลังใจแล้วครับ ย่างผ่านกล้องไปแล้วนะครับ อันนี้คือ ขั้นตอนการคลุมนะครับ ปกคลุมเอาใส่ฟางนะครับ หรือเฟี้ยงนี่แหละนะครับ มาคลุมหน้าดินไว้ เพื่อลด ความร้อนจากแสงแดดในช่วงเดือนหานี้นะครับ ปีนี้นะครับ เดือนมีนาคมนี่ วันที่24 25นี่ก็เป็น เดือนหามาได้หลายมื้อแล้วนะครับ ที่เห็นไกลๆนั่นเป็น ถั่วลิสงนะครับถั่วดิน เดี๋ยวผมจะอัพให้เบิ่งอยู่นะครับ ว่า เป็นจั่งใดแล้วนะครับ ในช่วงนี้ เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ผม เพิ่งปลูกเป็นปีแรกนะครับ นี่นะครับ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ สวัสดีครับ